โบอเล็กเดตออกสื่อครั้งแรก เขินจนเก็บทรงไม่อยู่ หลังออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ นางเอกสาวโบเมลดาและพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชก็เสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้ฟินตาม โดยการควงคู่ไปออกเดท นั่งชิลดื่มด่ำบรรยากาศเงียบสงบ กลางสวนสไตล์ญี่ปุ่นณคาเฟ่แห่งหนึ่ง นั่งจิบกาแฟไปพูดคุยทำความรู้จักกันไป โดยทางสาวโบได้โพสต์ภาพตนเองที่กำลังโพสท่ามองกล้อง ที่หนุ่มคนรู้ใจกำลังเตรียมลั่นชัตเตอร์ ด้วยแววตาหวานซึ่งปนด้วยความเขินอายผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้านอาเล็กได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกัน พร้อมอีโมจิรูปโลก สื่อให้รู้ว่าโลกทั้งใบยกให้เธอคนเดียว ขณะที่แฟนๆเข้ามากดไลค์รัวๆ และคอมเมนต์แซวคนกำลังคลั่งรักกันอย่างเนืองแน่น งานนี้แม้ไม่มีรูปคู่ให้เห็น แต่ก็รับรู้ได้ว่าความรักของทั้งคู่กำลังผลิบานสุดๆ เพราะพอซูมดูรูปของทั้งคู่ ก็จะเห็นว่ามีกันและกันในดวงตาคู่นั้นเสมอ แค่นี้ก็หวานจนมดไต่แล้วจ้า